เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกับช่องล่าหุ้น ล่าหุ้นกันยังอยู่สบายดีกันอยู่บ่ยังมีคนรับชมเล่นล่าหุ้นกันอยู่บ่ ล่าหุ้นกะ มันไปหาหน่อยเลยนะครับผมนะบางมือก็ไปหอดหาน้อยจับคู่กันอีกต่างหากครับ บางมือกะ นี่แหละครับลุดบางเขาบางนะสำหรับล่าหุ้นของช่อง Tomนิต ก็มันลงให้คือเก่าบ่อยากทิ้งช่องไปใส่ดอกเขาบ่เขาก็สร้าง ลงคือเก่าครับ เพราะว่า บางทีมันก็ ดวงขึ้นดวงลงดวงตก นะ จากที่เราทำงานได้มาอยู่บ้านนอกอะมือแขนขานี่ก็เริ่มดำไปหมดละ กำลังใจอยู่น้ำกันดีอยู่บ่ครับ กำลังใจให้กันอยู่ไหมครับผม บางทีเราก็มีท้อบ้างนะหลายๆเรื่อง บางทีมันก็ต้องมีบ้างนะ บางที่มันก็อาจจะมีเรื่องให้คิดในใจมาอยู่นี่เนาะ ผู้ใดมีงานทำก็ดีเลยล่ะครับผม มีงานทำก็ยังดีแต่อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โควิดเนาะกลัวทุกวันเลย เพราะว่า แห้งข้างๆบ้านแห้ง กักตัวอยู่ตอนนี้ข้างๆบ้านครับ แต่เขาก็มาตอนนั้นเขาก็มาคุยนำเครียดนะครับผมนะเครียด บางทีก็เครียดโควิดนี่แหละมันมาใกล้อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยครับ โอ้โห เครียดทุกวันโควิดเนี่ย แต่ยังไงชีวิตคนเรามันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายอย่าไปซีเรียสครับตายก็ตายเนาะ แล้วก็ต้องสู้ไปด้วยกันสำหรับตัวเลขล่าหุ้นจัดไปครับสำหรับวันนี้ ล่าหุ้นประจำงวดวันที่ พฤหัสนี้ครับ3 กับ 5ชอบก็จัดบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน3 กับ 5 3 กับ 5ชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างเลือกเอา3 กับ 5ชอบบนรูดบนไปชอบล่างรูดล่างไป ถ้าบ่เขาก็แค่ตาม นะครับผมนะแนวทางของล่าหุ้นวันนี้ ก็กำลังใจยังอยู่ด้วยกันสำหรับวันนี้ก็จากลากันไปกับ สีนี่แหละครับสีนอนอยู่ข้างๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ มาดูสีก่อน จากลากันไป นะ สี พูดอะไรกับท่านผู้ชมสักหน่อยสิลูกขอบคุณนี่ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ นะสีนะ โอ้ยมันเป็นยังไงบุบรรยากาศอยู่บ้านนอก บอกเขาไปลูกฮะ ชมบรรยากาศนะครับผม ดูตัวป่วนอีกหนึ่งตัว ไอ เปลี่ยน อย่าดื้อได้ไหมลูก ขอร้องเลย ฮะ ไปครับผม สีบ๊ายบาย ดูหน้าตาเขานะครับผมนะ ไปแล้วครับ